นี่คือสมการที่อธิบาย Quantum Physics ทั้งหมด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันบอกเราว่าอะไร สมการนี้คือ the time dependent Schrodinger equation ซึ่งถือว่าเป็นสมการที่เป็นพื้นฐานของ Quantum Physics เลย เทียบได้กับสมการของนิวตันในฟิสิกส์ทั่วไปเลยครับ ตัวแปรเซตแรกนะครับก็คือ i คูณด้วย h bar ตัว i ตัวนี้คือหน่วยจินตภาพนะครับ เราไม่ต้องไปคิดถึงมันมาก มันแค่อยู่ตรงนั้นเพื่อทำให้ math ของเราถูกต้อง h bar คือค่าคงที่ในฟิสิกส์ที่เราเรียกว่า the reduced Planck constant ซึ่งค่านี้มีจำนวนน้อยมากๆ ค่านี้มีหน้าที่เซตว่าเราจะสามารถเห็นผลลัพธ์ของ Quantum Physics ได้ในระดับไหน สมมติว่าค่านี้มันใหญ่มากๆ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ของ Quantum Physics เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา แต่พอค่านี้มันเล็กมากๆ เราก็เลยเห็นผลลัพธ์ของ Quantum Physics ได้แค่ในระดับของอะตอม ต่อมาก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งคือการ differentiate ใน calculus ในเชิงของ math ตัวนี้คือ operator อย่างหนึ่งที่ถามว่าตัวแปรที่มาหลังจาก operator อันนี้ มันจะเปลี่ยนยังไงเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวแปรที่มันพูดถึงก็คือตัวนี้ the wave function สัญลักษณ์แบบนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ มันถือว่าเป็นเวกเตอร์ประเภทหนึ่ง และ wave function เองก็คือวัตถุทาง math อะไรสักอย่างที่สามารถบอกเราทุกอย่างเกี่ยวกับการทดลองของเราได้ ใน Quantum Physics ถ้าเราอยากรู้อะไรสักอย่าง อย่างเช่น ว่าอิเล็กตรอนของเราอยู่ที่ไหน สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ wave function ของอิเล็กตรอน และถ้าเราอยากรู้ว่าตำแหน่งของอิเล็กตรอนตัวนี้อยู่ที่ไหน เราก็สามารถวัดมันได้จาก wave function อันนี้ พูดง่ายว่ามันคือวัตถุที่สำคัญที่สุดใน Quantum Physics แล้วตัวแปรนี้ถามว่า wave function อันนี้มันจะเปลี่ยนยังไงเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ และตัวแปรต่อไปก็คือวัตถุที่เราเรียกว่า Hamiltonian operator ตัวนี้จะดูคล้ายๆกับตัวที่แล้วเลย เพราะมันเป็น operator เหมือนกัน แต่ว่าแทนที่จะถามเรื่องเวลา operator ตัวนี้ถามว่าพลังงานของตัวแปรมันคือเท่าไหร่ ตอนที่เราจะใช้ Hamiltonian operator เราจะต้องแตก wave function ของเราให้กลายเป็นวัตถุชนิดพิเศษที่เราเรียกว่า energy eigenstate คำว่า energy eigenstate อาจจะดูยากนะครับ แต่ว่ามันคือค่าที่เราวัดจริงตอนที่เราทำการทดลอง อย่างเช่น ถ้าการทดลองของผมคือการโยนลูกเต๋า มันจะมี energy eigenstate อันหนึ่งที่เป็นค่า 1 แล้วก็มีอันหนึ่งที่เป็นค่า 2 ค่า 3 ค่า 4 5 กับ 6 แล้ว wave function ของมันก็คือการเอา eigenstate พวกนี้มาบวกกันเรื่อยๆ แล้วสมการอันนี้บอกเราว่าอะไร มันบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการทดลองของเราในอนาคต สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะเอา wave function ของการทดลองนี้ออกมา แล้วแตกมันออกมาให้กลายเป็น energy eigenstate พวกนี้ หลังจากนั้นเราก็จะแก้สมการที่ใช้ Hamiltonian operator พวกนี้สำหรับ eigenstate แต่ละตัว อย่างเช่นสำหรับลูกเต๋าเมื่อกี้นี้ เราก็ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 หลังจากที่เราได้คำนวณสำหรับ eigenstate แต่ละตัวแล้ว เราก็จะเอาผลพวกนี้มาบวกกลับเข้าด้วยกัน เพื่อดูว่าโดยรวมการทดลองของเราจะเปลี่ยนยังไง คอนเซปต์โดยรวมก็คือ ตอนแรกเรามี wave function ของการทดลองของเรา เราเอา wave function ของเรามาใส่สมการนี้ โดยที่เราต้องแตก wave function ของเราให้กลายเป็น eigenstate พวกนี้หลายๆตัว แล้วเราก็เอา eigenstate พวกนี้กลับมารวมเข้าด้วยกัน เพื่อจะได้เป็นรูปของ wave function ตอนที่การทดลองของเราจบลงแล้ว ก็คล้ายๆกับสมการของนิวตันเลยครับ มันแค่บอกว่าวัตถุสำคัญในทฤษฎีแต่ละตัวมันจะเปลี่ยนยังไง